สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดภาพหายากนุ่น วรนุช สาวน้อยช่างฝัน สมตำแหน่งนางเอกตลอดกาล หลายคนอาจไม่รู้ว่าก่อนที่เธอจะมาเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการ เธอคนนี้มีดีกรีคว้ารางวัลเวทีประกวดมาก่อนสำหรับนุ่น วรนุช สะใภ้หมื่นล้านบ้านภิรมย์ภักดีภรรยาคนสวยของต๊อด ปิติ โดยหากย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีก่อน เธอเคยเข้าประกวดความสามารถเวทีที่วัยรุ่นยุค 90 ใฝ่ฝัน นั่นคือเวทีประกวดนิตยสาร The Boy The Boy and Girl นุ่นเข้าประกวดเมื่อปี 2540 และด้วยความสวยน่ารักสะดุดตาจนเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย และรับรางวัลสาวหน้าใสมาครอง ซึ่งจากภาพต้องบอกเลยว่าความสวยของสาวนุ่น เป็นที่ประจักษ์สวยเป๊ะมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วล่ะครับ จากนั้นนุ่น วรนุชก็ได้เริ่มโลดแล่นทำงานในวงการ จนกลายเป็นซุปตาร์แถวหน้าถึงปัจจุบัน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ